อาสบายดีเอฟซีมัดซุกคู่สุสคนตัวน,นี้มานำเสนอปิ้งนูพุกทาปลาแดกพี่น้องเมนูง,ง่ายๆหลายคนเฮ็ดกินเองได้พี่น้ <c oughs> องบอกเวลาไปปิ้งก่อนพี่น้องเลยเอาแบบง่ายๆแบบนี้แล้วเนาะปิ้งใส่ไม่ปิ้งปิ้งใส่ทานบ้านเขาเราต้องใส่หม้ออบหม้อเอฟอย่างเนาะจะน้อมาติดตามน้ำกันมาเฮ็ดปลาแดกทา้าในเฮ็ดจังไงเนาะโอ้ยไฟกธรรมชาต<า>ิบ้านเขาเพี่น้องเลดังเขาเราต้องห่วง พี่น้องโอ้ยเกาโมงแล้วไป่การมามันมากต้องเทกับอาจารย์กินบนกาต้านโควิดธรรมดาสารพันนาจะน้อยชิไปเบิ้งเงินขั้นตอนการปรุงน้ำเจีวพี่น้องน้ำเจีวมาทานี่ปิงบริ้เอื้อมอน่างเลยนี่ ใส่น้ำแล้วก็มามักมาทาอะไรอย่าง้ปีกอีเ้ยเผื่อสิได้มากกันไม่ธรรมดาี่น้องเลยอยู่ให้อยู่หน้าน้ <c oughs> อน่างสามลักไทสวร์บอกเส็ะจะมาไปพอน้ำจิ้มถ้าเอ็ดน้ำจิ้มผเผ็ดน้ำลาดมั้มาบึงที่น้ำจะเพ็ดน้ำลาดโอ้ยเอ้ยออเผ็ดประมาณซิบน่วยี่น้อง ใส่ผงนู่ใส่ลายนัวลายจะโคกะะโคกว่พี่น้องพอโคกปับพี่น้องหลังจากผูกมะเพ็ดห้าวมะเพ็ดแห้งกับเป้งน,นู่แรกแล้วก็น้ำปาลาน้ำปลาเด็กเด้พี่น้องเลยเรต้องยันเค็มพี่น้องบรต้องยันเค็มปลาเด็กปรุงเสร็จจาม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 ,จาม ใส่เลยปิดใจว้ายครวบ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 นี่นะพี่น้องน้ำดื่มไม่ใช่บัน Nắm say, thì nó Thì nó Ờ, đẹp rồi đấy này lên đây sổ đây Tin ơi, ơi Bớt ngọt chắn nụ này nè phải nhìn mà này nè เอาข้างนั้นมาลูกพ,พี่ซึมซับถึงไหนถึงกันเลยเนื้อหนูที ose, ่เขาย่างมามันแห้งมันจะดูดซึมน้ำปลาแดกลงไปเนาะนี่ซึมน้ำปลาแดงเลยนี่ประกอบอาหารโดยสร้างขึ้นอีกแล้วพี่น้องกันตำกุ้งืรอเทานี่ยังนูแลนี่จะเป็นอะไรตี้มะกอกสมบดรณนละ โอเคบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวโจมซร้าไปเลยลูกพี่โจมซร้าไปย่างอีกบานนึ่เรียบร้อยโอเคเวลาอีกห้านาทีเจอกันมาติดตามผลงานกันเบิ่งพี่น้องสีสันมันจะเป็นจังไรไยมองไปยิ่งมากเลยจังไรพี่น้องเลยใหมาเกือบไหม่เลยพี่น้องเลยด้านหลังนี่สัปันี เออพิกพิกพิกไปเลยเจ้าน้อยเราออกเลยเออเราต้องมาเข้าไก่ไฟเฮ็ดไฟ,ฟนอนพี่น้องจองาง้าน้อยมาเบิ่งผลงานน้ำกันอาประเดกจไหมก่อนโอ้ยมือปืนเนี่พี่น้องไนะอ้พู้น่ะไปดักอยู่ปากก่ากล้วยเราโดน,นสิตายน้ำเม็ดนั้นในใจก็บวอมือสังหารมือสังหารปืนหลัละละละนั่นโอ้ยแต่ข้าเจ้าสิได้พี่น้องมิดจัดเลยบรรยากาศ ตรงนั้นมาเพิ่งผลงานอีกมาอลไรพี่น้องโว้ยหนูพกุกแต่การมากับเฮียตุนเพิ่นเนาเอฟซี FC ทางเงานินซีกลอพอพก่องเนอเอฟซีธนกรพน้อเบิง่งแค่วมันพี่น้องเข้าหลายเลยสำหรับทริปนี้ก็ขอโค้ชทิปจะเพียร์น,น้ขอกินก้อนยันบทนั้นเนี้ยตุนเพิ่นอนวนก้ากับชิมม์อะไรพวกคนล่อหลายเมียกับนี่จะเพิ่นนี่แหละไทยเซโน่พี่น้องใกล้ๆกับอันอยังเบา ไก่เติมเนาะกับสารวันเนะาะเบาเบาเนาะเบลอไล่เออโบไลแต่นี่โบลาเนี่โบาลาเน,นี่พี่น้องเลยเกี๊ยละพี่น้องสีสันนัน่นหนูหกทาประเด๊ะก็คือน้ำจิ้มเหมอะไม่มีมยางลายพี่น้องเลยแต่ว่าใช้เวลาหน่อยเดียวแต่ว่าใช้เวลาไปหาหนูนี่โดนพี่น้องยิ <c oughs> ่งเอาอคาบอุกใจพี่จิ้มวนี่แกเขาควบคุกใจสบายดีพอกันไม่ทิพนะ้า